เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับ สวยสภาพดี Honda City ครับ สีสันเงาฉ่ำ เครื่อง วี เทค นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วย ระบบเบรก เอ บี เอส มี Airbag นะครับ เบาะหน้าปรับสูงต่ำได้ เบาะหลังก็พับได้ครับ เบาะหลังพับได้ครับ พับยันกระโปรงหลังได้เลย ยังมีกล้องหน้ากล้องหลัง เครื่องเสียงจอไพโอเนียด้วย ห้องเครื่องเดิมๆ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมบางครับ ไม่มีรอยชนหนัก รูน็อตยังกลม สวยสะอาดครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสภาพดีเลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คันนี้อยู่ลำปาง เล่มเอกสารครบ ภาษีหกเก้า ช่วงล่างแน่นนะครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ โดยรวมแล้วครบพร้อมใช้ครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่น สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ